ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมนะใครที่เคยลงแรงนะครับแล้วเจออ่าชื่อสองห้าสี่หนึ่งนะครับผมนะ ก็มาดูกันครับในคลิปนี้เนี่ยจะมาวิจารณ์นะครับนะทีมงาน รวมถึง ที เอ็ม Free Fire นะครับผมนะ เออถ้าเกิดอ่าใครได้ดูคลิปผมล่าสุดเนี่ยที่ว่าผมอ่าลงเอาไว้นะครับที่ไปยิงตายสี่ตัวแล้วก็โดนรายงานนะครับเรื่องความประพฤติการเล่นนะครับเหมือนกับตรวจสอบว่าผมจะเล่นโปรหรือว่าขี้โกงเนี่ยก็เด้งออกแล้วก็ตายนะครับผมนะ แต่มาเจอเนี่ยครับ อ่าสองห้าสี่หนึ่งเนี่ย น่าจะ Grandmaster อ่ะ Master แต้มหมื่นห้านะครับผมนะ อ่า มีหลายช่องมีหลายคนนะครับเคยโดน ไอคนนี้ยิงนะครับผมนะก็กดรายงานกันไปตามสมควรนะครับ แต่ทำไมทำไมรายงานไปกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ยังรอดนะครับ รอดการตรวจสอบและยังเล่นได้จนจบเกมฆ่าคนตายยกแมตช์หมดนะครับผม แต่กับคนที่ อ่าแบบเล่นแล้วอยู่ดีๆมาตรวจสอบเนี่ยให้เด้งออกจากเกมทันที อ่าแต้มลบ อ่าตรวจสอบความประพฤติทันทีอย่างเงี้ย คือแบบเนี้ย ทำไม ถึงเอาออกง่ายจังอ่ะถึงเด้งออกได้ง่ายจัง แต่ทำไมกับพวกที่เล่นโปรเนี่ย ถึงไม่เห็นโดนตรวจสอบ เนี่ยนะผมอยากก็คือแบบ อยากจะรู้อะว่าทำไมถึงไม่ตรวจสอบอะคือคนที่เขาตายก่อนเขากดรายงานทำไมไม่ไม่ตรวจสอบเอามันเด้งออกจากแมตช์ไปเลยอะให้มันเล่นจนจบทำไมเนี่ยแล้วดูรอดมาได้ยังไงแต้มหมื่นห้า คืออยากรู้ว่ามึงรอดมาได้ยังไงทีมงาน Free Fire อ่าละเลยเหรอครับหรือว่าเออสนับสนุนการเล่นโปรเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ พอคนอื่นเล่นด้วยฝีมือมึงแบนแบนมั่วแบนซั่วแบนแบบเละเขะขะ แต่พอเวลาพวกโปรอย่างเงี้ยเนี่ยเวลเจ็ดสิบสี่ แต้มหมื่นห้าหรือว่าเขาจ่ายตังทีมงาน Free Fire เท่าไหร่ล่ะครับถึงไม่โดนแบนนะ หรือเขาซื้อโปรจากทีมงาน Free Fire เหรอ หรือว่าเขายังไงเหรอครับ คือผมไม่เข้าใจว่าพวกคุณตรวจสอบกันยังไงอ่ะคือโปรคุณไม่แบน แต่กับพวกที่เล่นอ่าบางคนเน็ตไม่ดีวิ่งกึกกึกกักกักอย่างเงี้ย โดนแจ้งไปปุ๊บโดนแบนทันที ตรวจสอบความประพฤติทันทีคืออะไรอะครับ นะอยากฝากถึงทีมงานนะครับผมนะให้ตรวจสอบดูดีๆหน่อยครับเนี่ยชื่อ ยู ไอ ดี มีครบครับเนี่ยลองไปดูดิ ไอ้นี่คลิปเมื่อคืนครับนะประมาณตีสามมั้งเนี่ยลองไปตรวจสอบดูหน่อยนะแล้วก็มีหลายๆช่องที่เขาลงนะมีหลายๆคนที่เขารายงานนะครับนะเพื่อนๆคิดว่าไงก็เม้นหน่อยนะครับนะ